นี้เจงสิทธิ์พาทุกท่านมารับฟังประวัติสุดยอดพระเกจิ สายเขาอ้อตักกศิลาไสยเวท พระอาจารย์นำชินวโร อดีตเจ้าอาวาสวัดดอนศาลา จังหวัดพัทลุง อาจารย์นำชินวโร เดิมชื่อของท่านคือ นายนำแก้วจันทร์ เกิดเมื่อวันศุกร์เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2434 ที่บ้านดอนนูด ตำบลปันแต อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง พระอาจารย์นำชินวโร ชื่อเดิมของท่านคือนำแก้วจันทร์ เกิดเมื่อวันศุกร์เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2434 ที่บ้านดอนนูด ตำบลปันแต อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง โยมบิดาชื่อนายเกลี้ยงแก้วจันทร์ โยมมารดาชื่อนางเอียดแก้วจันทร์ ต่อมาโยมมารดาของท่านได้ตั้งครรภ์และคลอดบุตรสาวคนสุดท้อง และหลังจากนั้นก็เสียชีวิต ในขณะเดียวกันพระอาจารย์นำก็ยังเล็กอยู่มาก แต่ชีวิตก็ยังต้องดำเนินต่อไป โดยตั้งแต่เยาว์วัยพระอาจารย์นำเป็นผู้สนใจศึกษาเกี่ยวกับไสยเวท เนื่องจากบิดาของท่านเป็นผู้ที่มีความแก่กล้าสามารถในด้านวิชาอาคมอยู่แล้ว ท่านจึงได้ศึกษาวิชาเหล่านี้ต่อจากบิดา ต่อมาท่านก็ยังได้ศึกษาคาถาอาคมต่างๆกับพระอาจารย์ทองเท่า เทพเจ้าแห่งวัดเขาอ้อ จังหวัดพัทลุง ซึ่งบิดาเป็นผู้นำมาฝากไว้ ในสมัยนั้นพระอาจารย์ทองเท่าถือเป็นพระเกจิ ผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นที่ร่ำลือมากในด้านไสยเวท เวทมนต์คาถาอาคม แม้ขณะในปัจจุบัน ความศรัทธาในพระอาจารย์ทองเท่าก็ยังอยู่ไม่เสื่อมคลาย เพราะท่านถือเป็นครูบาอาจารย์ของพระเกจิหลายๆท่านในสำนักเขาอ้อ หนึ่งในนั้นที่มีชื่อเสียงอย่างยิ่งก็คือ พระอาจารย์นำที่ได้สืบทอดวิชาต่างๆมาจากพระอาจารย์ทองเท่า เมื่อครบ 20 ปี พระอาจารย์นำได้เข้าพิธีอุปสมบทณวัดดอนศาลา โดยมีพระครูอินทรโมลี วัดปรางหมู่นอกเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูดิษฐ์เป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลังจากนั้นเป็นเวลากว่า 6 พรรษาที่พระอาจารย์นำได้เรียนรู้และศึกษาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดจนเวทอาคมต่างๆ กับพระครูสิทธิพิรัตน์ ต่อมาพระอาจารย์นำได้ลาสิกขาออกมาและครองเรือนกับนางสาวพุ่ม โดยมีบุตรชายและบุตรสาวจำนวน 4 คน แต่ด้วยบุญวาสนาของพระอาจารย์นำจะได้นำสู่ทางธรรม จึงมีเหตุให้ท่านต้องป่วยหนัก เมื่อปีพุทธศักราช 2506 ในขณะเดียวกันได้มีการประทับทรงหลวงพ่อที่วัดเขาอ้อ โดยมีลูกศิษย์ แต่บ้างก็กล่าวว่าพระอาจารย์นำได้ฝันถึงพระอาจารย์ทองเท่า อย่างไรก็ตามการประทับทรงครั้งนั้นได้มีการสื่อสารว่าหากพระอาจารย์นำปรารถนาการหายจากอาการป่วยต้องบวชเท่านั้น ขณะที่พระอาจารย์นำก็ได้กล่าวไปว่า หากอาการป่วยแล้วหาย ท่านจะบวช จึงเป็นที่อัศจรรย์ใจว่าเพียงไม่นานอาการป่วยของท่านก็หายเป็นปลิดทิ้ง พระอาจารย์นำจึงต้องทำตามสัจจวาจา คือการอุปสมบทครั้งนี้ ณ วัดดอนศาลา เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2506 หลังจากนั้นเป็นต้นมา พระอาจารย์นำก็ได้ครองผ้ากาสาวพัสตร์ปฏิบัติตนอยู่ในเพศบรรพชิตมาโดยตลอด และไม่ประสงค์ที่จะลาสิกขาออกมาอีก ในระหว่างนั้นท่านก็ได้ทำนุบำรุงพระศาสนา และทำให้วัดดอนศาลาเจริญรุ่งเรืองตามลำดับ ได้สร้างพระอุโบสถ เพื่อให้เป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมของสงฆ์และรองรับญาติโยมที่มาทำบุญประกอบกุศล อีกทั้งยังเป็นที่พึ่งทางใจให้กับญาติโยมเป็นอย่างดีตลอดมา ท่านทำหน้าที่ของสงฆ์ได้อย่างบริบูรณ์ พระอาจารย์นำชินวโร ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2519 สิริอายุรวมได้ 85 ปี
รอติดตามรับฟังในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้เจรังสิตต้องขอกล่าวคำว่า ขอขอบคุณและสวัสดีครับ